มือจับไม้แต่ในหัวใจมันเปื้อนน้ำตาได้ยินแต่คำคนว่าวันนี้ไอมาในงานกินดอก เป็นว่าที่เจ้าบ่าวเคียงคู่เจ้าสาวสมใจไหมปองได้แต่ยืนช่างเงอมองเบิ่งอายอยู่บนรถแห่ มาสู่คักแท้ก็ปานนี้กลีดลงกลางใจ เจ้าภาพนั้นคือพี่ชายแฟนเก่าเฮาเองนั่นแม่ เสียงเพลงดังเติมเติมยืนน้ำตาซึมอยู่บนรถแห่ มาเหลือใจ คักแท้ ยืนมือไม่สั่นใจกลั้นน้ำตา อยู่บนรถแห่มองอายเคียงคู่กับเขา น้ำตามันไหลพังยาวเบิดคำสิเว้าเบิดคำสิว่า ภายนอกดูสดใส แต่ในหัวใจมันเปื้อนน้ำตา น้องรู้ตัวดีว่าที่ผ่านมาคงเป็นได้แค่ คนเดินร่วมทาง ฝืนยืนยิ้มรับตำแหน่งคนแพ้ เป็นหอดราชินี
สิ่งจึงบอนบอนสิ่ง
รถแห่ แต่ต้องแพ้
สิ่งจึงสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะเอาสดๆแบบนี้นะครับฟังสดๆแบบนี้อ่ะสวัสดีอีกหนึ่งวันนะครับนี่ครับวันนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมที่อุบลราชธานีบรรยากาศส่งท้ายวันเสาร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับนี้ส่งท้ายสัปดาห์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ร้านหยุดนะวันนี้ก็มาดูชุดนี้นะครับอ่ะมาดูชุดสี่คูณสี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาททั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานมีอะไรกันบ้างเรามาดูกันนะครับวันนี้นี่นะครับนี่ตั้งแต่ดูที่ตู้ sub bass ก่อนวันนี้ตู้ sub bass ให้ลูกค้าได้เลือกกันนะวันนี้ทั้งสองรุ่นเลยวันนี้มันเป็นเทอร์โบสิบแปดนิ้ว บี วี สิบแปดนิ้วลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะครับตู้ sub bass เป็นขนาดกว้างหกสิบเซนติเมตรนะครับนี่ ลึกเจ็ดสิบสามสูงแปดสิบเซนติเมตรสำหรับตู้เทอร์โบไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กงานสีโจตันไม่อัตราภูเขาเกรด เอ ยี่สิบมิลนะครับสีโจตันนะทั้งหมดสี่ใบนะฮะแล้วก็ตู้ดอกลำโพงเป็นรุ่นสิบแปด Pro ทู นะครับนี่สิบแปด Pro ทู ดูนี่ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม นี่นะครับสิบแปด Pro ทู นะครับนี่โอ้นี่ครับนี่ดูข้างหน้าครับ นี่ครับโค้งล้อครับนี่ นี่ครับนี่ โอ้โหติดแล้วครับนี่เดี๋ยวขออนุญาตวางไมค์ก่อนครับ นี่ทุกคลิปนี่สดๆแบบนี้นะครับไม่ต้องไปตัดอะไรมากมายครับนี่เปิดอย่างนี้รถแบบนี้ นี่นะครับ ยกมาวางนี้นะดอกเนาะ เอาตรงนี้ได้ไหมวางตรงนี้อ่ะมาดูนี่ครับนี่ นี่ครับนี่เดี๋ยวจับไมค์ก่อน นี่ครับดอกเป็นสิบแปด Pro ทู ตัวนี้ครับนี่แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วครับตัวนี้นี่ครับโครงหล่อดู spider นะครับดูหนวดกุ้งนะพัฒนาขึ้นมาให้หนวดกุ้งใหญ่ขึ้นมานี่ครับนี่ ดู spider ครับแข็งแรงทนทานนี่ขอบโดนัทนะครับสลับนี่ครับดูดอกนะครับนี่ครับนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องดอกครับเดี๋ยวเรามีที่ล็อก spider เรียบร้อยครับนี่นี่นะครับนี่ แม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อยวัตต์สิบแปด Pro ทู นี่นะครับดอกเป็นตัวนี้ในสิบแปดในตู้ตัวนี้นะครับเป็นสิบแปด Pro ทู นะครับเสียงกลางเป็น ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วลำโพงเป็น หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อย วัตต์นะครับแล้วเป็น unit คอม สี่สี่ network ในตัวครบเซตพร้อมใช้งานนะครับนี่ไม้อัด ยี่สิบ มิลตรง หูจับนี่เป็นหูจับเหล็กครับเนี่ยมาดูใกล้ๆครับ หูจับเหล็กลูกยางกันกลิ้งนะครับชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนนี่ครับนี่ลูกยางกันกลิ้งข้างหลังเป็นเพจหลบฝนไม้อัดแท้คุณภาพนะครับกับไม้ดีทีเด็ดเจ็ดชั้นยี่สิบมิลเต็มเลยครับที่เราใช้ไม้อัดตัวนี้คือนะครับน้ำหนักก็ ไม่หนักจนเกินไปเวลาขึ้นไปแขนอย่างนี้ครับนี่แต่ไม้เต็มครับนี่ไม้เต็มนะครับ แต่แกงปั๊มโรงงานมีฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยหมดทุกอย่างครบเซตนะสำหรับชุดนี้สิบสองนิ้วหนึ่งคูณหนึ่งเป็นทีดีหนึ่ง หนึ่งสองเก้าศูนย์ สี่ร้อยวัตต์ทั้งหมดสี่ใบนะครับกลางสี่ใบ sub bass สี่ใบก็จะมีเฟรมแขนแถมให้สำหรับชุด หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทมาดูที่หัวเครื่องครับคราวนี้ นี่นะครับนี่ Power Amp ก็เป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับนี่สี่ channel ครับ channel ละสองใบครับที่สี่โอห์มครับนี่ นี่ สองพัน กว่าวัตต์ต่อ channel เลยครับนี่ สองพันสองร้อยห้าสิบ วัตต์ นี่ครับแล้วก็มี Equalizer นะครับมี cross แล้วก็ไมค์ลอยรุ่นจูนคลื่นได้นี่ปรับคลื่นได้ครับที่ไมค์ลอยตัวนี้รุ่น Pro หนึ่งเป็นรุ่นเสาหน้าครับนี่มีกระเป๋าให้เรียบร้อย นะครับส่วนปลั๊กไฟเป็นรุ่น ที ดี แปด แรงขนาด สิบสอง ยู สามฝามีฝาหน้าฝาหลังฝาบนนะครับนี่อัดเต็มๆเลยครับตัวนี้แล้วก็ไมค์จูนขึ้นได้สบายใจได้เรื่องคลื่นแทรกซ้อนตรงนี้ครับนะ คลื่นแทรกก็เปลี่ยนคลื่นใหม่แล้วมิกเซอร์รุ่นสี่ channel ครับนี่ครับ มิกเซอร์เป็นรุ่นสี่ channel สาม parametric นะครับนี่ปุ่ม on off นี่ครับปิดไมค์ครับนี่ปิดไมค์ตัวนี้เปิดไมค์ ปุ่ม on off ตัวนี้ครับเรามี equalizer ยู เอส บี Phantom สี่สิบแปด โวลต์ครบเซ็ตพร้อมใช้งานเอฟเฟกต์แท้หนึ่งร้อยโปรแกรมนะครับลูกค้าถามว่า Phantom สี่สิบแปด โวลต์เอาไว้ทำอะไรครับนี่เอาไว้เวลา ใช้ไฟปล่อยไฟ สี่สิบแปด ไปช่วยพวกเครื่องดนตรีพวก อุปกรณ์ต่างๆที่ต้องการใช้ไฟเลี้ยงนะครับนี่ก็จะใช้ตัวนี้เลี้ยงนะ แต่ว่าถ้าลูกค้ากดตัวนี้ไป Phantom เถื่อไปใช้แจ็ค mono อย่างนี้หรืออุปกรณ์ต่างๆที่ไม่ต่อเป็นสเตอริโอจะไม่ทำงานนะต้องแจ้งลูกค้าก่อนเดี๋ยวเอาแจ็คที่เราไม่ได้ต่อสเตอริโอจะ balance มาก็อาจจะไม่ดังนะครับจากนั้นต้องลูกค้าก็ เช็คก่อนนะว่าจะใช้หรือไม่ใช้นะถ้าใช้แจ็คก็ต้องเป็น balance นะครับนี่ หนึ่ง สอง สามเลยนะครับสำหรับสายที่ต่อข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกรอบเอาชุดนี้ก่อน หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสี่คูณสี่ทั้งระบบ
สัญญา
ครบเซ็ตพร้อมใช้งานชุดนี้ครับสิบแปดนิ้วสิบแปดโปรทูแม่เหล็กสองก้อน หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ไว้สี่นิ้วกลางที่หนึ่ง สิบสองนิ้วสี่ใบหนึ่งคูณหนึ่งขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สิบเอ็ดพฤษภาคมที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามวันเสาร์ส่งท้ายสัปดาห์ด้วยกันวันนี้กับชุดสี่คูณสี่ทั้งระบบ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็แม่นสันติ น้องบ่ผู้ดีคือเขา อายจังลืมคำเว้าสัญญาฮักอยู่ทุ่งดอกจานตะวันคำลงจูงวัวทั้งให้ทั้งยา